สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงยุพาแก้วนิ้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชลดมคำเนมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสลินภายอดอ่อนครับ
พวกเราศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการทำไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ
โครงงานทำไม้กวาดทางมะพร้าว เป็นเรื่องราวสร้างงานผ่านผลิตผล ภูมิปัญญาสืบสานงานชุมชน ให้ทุกคนได้เรียนรู้สู่การทำ
สร้างความรู้ สร้างงาน สานต่อยอด สร้างอาชีพให้อยู่รอดนั้นเลิศล้ำ สร้างแนวทางรวมพลังในกิจกรรม และชี้นำทำงานกลุ่มในชุมชน
ที่มาและความสำคัญ การทำโครงงานไม้กวาดทางมะพร้าวนี้ เกิดจากการเรียนรู้รายวิชา การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือ ไอ เอส หนึ่ง และการงานอาชีพ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมหลักสูตรของท้องถิ่นของเรียนบ้านสุวรรณภูมิ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถนำความรู้ที่เรียนจากห้องเรียนมาสู่การปฏิบัติจริง บูรณาการความรู้จากกลุ่มสาระต่างๆ มาสร้างเป็นชิ้นงานเพื่อเพิ่มมูลค่าและใช้ประโยชน์ เกิดทักษะชีวิตที่คงทนถาวร เกิดทักษะคิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาและสามารถนำมาต่อยอดใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อการศึกษาการสร้างงานทางมะพร้าว สอง เพื่อเกิดทักษะคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นและกระบวนการกลุ่ม สาม เพื่อประเมินความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำไม้กวาดทางมะพร้าว
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทางมะพร้าว สอง ด้ามไม้ไผ่ สาม ลวด สี่ ตะปู ห้า เชือกไนลอน หก เชือกพลาสติก เจ็ด มีด แปด คัตเตอร์ เก้า คีมตัดลวด และ สิบ กะละมังค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการทำไม้กวาดทางมะพร้าวมีดังนี้ หนึ่ง นับทางมะพร้าวจำนวน สามร้อยถึงสี่ร้อย ก้าน และเหลากกมะพร้าวให้บาง ยาวมะพร้าวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร
ขั้นตอนที่สอง นำก้านมะพร้าวที่เหลาเรียบร้อยแล้ว มาแช่น้ำในกะละมัง เพื่อให้ก้านไม่แข็งจนเกินไปก่อนนำมาถัก เตรียมด้ามมะพร้าว ตอกตะปูที่ปลายด้ามและกลางด้าม วัดจากปลายด้ามประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร จากนั้นขึงด้วยลวดไนลอนเส้นเล็ก
สาม หยิบก้านมะพร้าวที่แช่น้ำ สามถึงสี่ ก้านต่อรอบ ถักไปเรื่อยๆ ยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร หรือเกือบสุดเชือกไนลอนที่ขึงเป็นแพ
สี่ นำแพมะพร้าวมาม้วนรอบปลายด้ามไม้ไผ่ นำเชือกมัดปลายแพมะพร้าว จากนั้นนำก้านมะพร้าวที่เหลือมาเสียบให้รอบแพมะพร้าวที่ม้วนประมาณ สี่สิบ ก้าน ถอดเชือกมะพร้าวที่มัดปลายออกและนำเชือกพลาสติกมาถักที่กกมะพร้าวเป็นลายขัดล็อกติดกับด้าม เป็นชั้นที่หนึ่งสูงประมาณ แปด เซนติเมตร จากนั้นนำตะปูมาตอกยึดเชือกพลาสติกให้ติดกับด้ามไม้ไผ่ ห้า ถักเปียรอบด้าม เป็นลายขัดล็อกติดกับด้าม ทับเป็นชั้นที่สองจนรอบด้าม จากนั้นตกแต่งตัดก้านตรงปลายไม้กวาด และใช้มีดตกแต่งที่แพมะพร้าวให้เท่ากัน จะได้ไม้กวาดที่คงทนและสามารถใช้งานได้จริง
สรุปผลการดำเนินการ หนึ่ง ผู้จัดทำสามารถทำไม้กวาดทางมะพร้าวได้คนละหนึ่งด้าม สอง การทำงานเป็น การแก้ปัญหาและการทำงานเป็นกลุ่ม อยู่ในระดับมากที่สุด สาม ความคิดเห็นเกี่ยวกับไม้กวาดทางมะพร้าวของสมาชิกในกลุ่มอยู่ในระดับมากที่สุด
ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ได้ความรู้จากการทำไม้กวาดทางมะพร้าว สอง ได้ความรู้จากการทำงานกลุ่มอย่างมีระบบ สาม ได้เรียนรู้จากแหล่งที่มีความรู้ในชุมชน สี่ ได้อาชีพที่จะไปประกอบในอนาคต ห้า ได้อนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของพวกเรา
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง การใช้ก้านมะพร้าวแห้งและก้านใหญ่ทำให้ไม้กวาดมีความแข็งแรง สอง การแช่ก้านมะพร้าวระหว่างถักหรือสานทำให้ก้านมะพร้าวไม่แตกหรือหักง่าย สาม การดำเนินงานตามขั้นตอนทำให้สมาชิกในกลุ่มทำงานเสร็จพร้ เพรียงกัน
ทั้งหมดที่พวกเรานำเสนอมาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาในท้องถิ่นของพวกเราให้คงอยู่ตลอดไป
ขอขอบคุณน้ำใจไมตรีจิต ขอบคุณแนวคิดที่เฉิดฉาย
พวกเราเรียน ทุ่มเท ทั้งแรงกาย จะพัฒนาต่อไปให้ยั่งยืน
เชิญชมการเผยแพร่ผลงานของพวกเราได้ทาง Facebook YouTube หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยครับ พวกเราทั้งสามคนก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ